เดี๋ยวมาติดตามเศรษฐกิจกันสักหน่อยนะครับชมครับในระหว่างที่หลายคนกำลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เนี่ยนะฮะลุ้นไปตามๆกันแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยครม.จะเคาะมาตรการเยียวยาออกมาคลังเนี่ยเล็งแจกเงินบรรเทาความเดือดร้อนโควิดระบาดระลอกใหม่เนี่ยคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะคุณสิริมาฮะ
ค่ะ คุณธีรเดชคุณมาวิสาคะบางคนอาจจะรอว่าเอ๊ะเราไม่ทิ้งกันจะถูกปัดฝุ่นกลับมาแจกกันอีกสักรอบหรือเปล่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีข่าวไปนะคะแต่ว่ายังไม่แน่ใจเพราะว่าต้องลุ้นอย่างที่คุณธีรเดชบอกไปแต่ว่าที่ชัดแล้วก็คือคนละครึ่งนะคะเมื่อวานนี้กระทรวงการคลังเขาสรุปการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งที่เป็นรอบเก็บตกค่ะคุณผู้ชมคาดว่าสามารถเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ได้ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ค่ะคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างสรุปมาตรการช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รอบใหม่ซึ่งก็ไม่ปฏิเสธนะคะว่าจะเป็นการแจกเงินหรือเปล่าหรือจะเป็นมาตรการเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่ยังต้องไปดูในรายละเอียดก่อนนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่คุณอาคมบอกว่าไม่อยากจะให้เรียกว่าเป็นการแจกเงินเป็นมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนมากกว่านะคะเขาบอกว่าเขาจะใช้เงินในวงเงินพรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทในส่วนเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบก็บอกว่าตอนนี้ยังมีเพียงพอนะคะแล้วก็ไม่มีแผนที่จะต้องกู้เพิ่มเติมมาตรการจะออกมาเร็วๆนี้เอ๊ะส่งสัญญาณหมายความว่าครม.วันนี้อาจจะไม่มีหรือเปล่านะคะเพราะว่าจะออกมาเร็วๆนี้ส่วนข้อเสนอภาคเอกชนนะคะให้กระทรวงการคลังแจกเงิน สี่พัน บาท คุณอาคมบอกว่าไม่รู้ว่าเอกชนเนี่ยเสนอตัวเลขนี้มาบนพื้นฐานอะไรไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ใช่ข้อมูลของกระทรวงการคลังนะคะโดยย้ำว่าส่วนของรัฐบาลก็มีการเตรียมการเอาไว้อยู่แล้วส่วนคุณกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปเรื่องการแจกเงินนะคะแล้วก็ยังไม่มีการเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาส่วนคนละครึ่งค่ะกระทรวงการคลังสรุปแล้วนะคะว่าจะเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตกคาดว่าจะสามารถเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ได้ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้เบื้องต้นจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการนะคะช่วงกลางเดือนแล้วก็วันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคุณอาคมจะเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดของการลงทะเบียนในรอบเก็บตกค่ะ สิทธิ์ที่คงเหลือนะคะตอนนี้ก็บอกว่ามีมากกว่าหนึ่งล้านสิทธิ์ซึ่งมาจากโครงการคนละครึ่งเฟสแรกแล้วก็มีสิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ ห้าแสน สิทธิ์และเฟสที่สองก็เหลือด้วยนะคะคาดว่าจะมีคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์อีกกว่า ห้าแสน สิทธิ์ด้วยกันหลังจากวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้เป็นวันสุดท้ายที่เปิดให้ผู้ลงทะเบียนเฟสสองใช้จ่ายซึ่งจะนำตัวเลขทั้งหมดมาสรุปอีกครั้งว่าตัวเลขสุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะคะอย่าลืมไปใช้วันที่ สิบสี่ มกราคมนี่พูดว่าเตือนตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าก็ลงทะเบียนไปเหมือนกันนะคะ
ฮะใช้เท่าไหร่สิบสี่วันนี้ต้องให้หมด
ไม่ต้องหมดค่ะแค่เป็นการเปิดยอดเงินในการใช้จ่ายเอาไว้ก่อนแต่ว่าต้องใช้ภายในวันที่
โอ้ ต้องสตาร์ทเลย
สิบสี่ มกราคมเหมือนเป็นการแจ้งให้ทราบว่าจะใช้โครงการนี้นะอย่างนี้นะคะแล้วก็ยาวๆเนี่ยค่ะโครงการสามารถใช้ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ค่ะส่วนมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาของรัฐบาลเขาก็มอง
อืม
ค่ะ
ไว้ว่าถ้าไม่แจกเงินเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยจะเป็นลดน้ำไฟได้ไหมอันนี้พอจะมีโอกาสไหมคะ
อืม คือจริงๆก็มีโอกาสนะคะ เพราะว่าหลายกระทรวงเขาก็คุยกันอยู่โดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ถ้าเกิดสมมุติว่าช่วยได้ก็จะช่วยให้กับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวก่อน จริงๆเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกัน ส่วนประชาชนเนี่ยค่ะก็ต้องรอดูวันนี้ครม.ว่าจะมีอะไรออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมกระซิบนิดนึงกระซิบเบาๆว่ามีการแถลงจากกระทรวงการคลังนะคะ
อืม
ค่ะ
ติดตามกันได้ค่ะ
เดี๋ยวรอดูข่าวอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกันบ้างการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะนอกจากจะส่งผลทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจหยุดชะงักไปแล้วสิ่งที่ตามมาแน่นอนปัญหาการว่างงาน
ค่ะ
คนตกงานแล้วก็เรื่องการจ้างงานเนี่ยนะคะทำได้ไม่ดี ที ดี อาร์ ไอ ประเมินนะคะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นี้จริงๆหนักกว่ารอบที่แล้วนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านคนน่าจะเพิ่มขึ้นมาจากการระบาดรอบแรกเนี่ยสักประมาณ
ค่ะ
สอง ล้านคนด้วยกันและอัตราการว่างงานสูงนะคะเพิ่มเป็นร้อยละสามหรือประมาณ หนึ่ง ล้านคน
เป็นตัวเลขที่น่ากังวลใจนะคะ เพราะว่าเราพูดคุยกันตั้งแต่โควิด สิบเก้า รอบแรกแล้ว จริงๆ ตอนนี้หลายธุรกิจยังไม่ฟื้นดีเลยนะคะ แล้วก็มาเจอการระบาดในระลอกใหม่ในระลอกใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้มีคนที่ได้รับผลกระทบแล้วนะคะ อย่างร้านอาหารบางแห่งค่ะ เขาปิดให้บริการเลย เรื่องของการจำกัดเวลาเนี่ยค่ะ เป็น อุปสรรคของเขามาก ถ้าเปิดมารายได้ก็ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ส่งผลให้ลูกจ้างที่อยู่ในร้านนะคะ ก็ว่างงานแล้วก็มีรายได้น้อยตามไปด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารย่านถนนตัดใหม่วัชรพลนะคะ คุณผู้ชม แถวนั้นก็มีร้านอาหารเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ บางร้านค่ะเขาบอกว่าปิดให้บริการชั่วคราวหลังจากที่การระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่นี้นะคะ เจ้าของร้านอาหารเขาบอกนะคะว่าแม้ครั้งนี้จะไม่มีคำสั่งล็อกดาวน์แล้วก็ธุรกิจร้านอาหารยังเปิดให้บริการได้ แต่ว่าการขายแบบไม่เกินสามทุ่มเนี่ยค่ะคำนวณแล้วรายได้ค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ยค่ะไม่เพียงพอ ค่าเช่าก็ไม่พอค่าจ้างพนักงานที่มี ยี่สิบ คนก็ไม่คุ้ม เขาก็เลยบอกว่าปิดร้านไปก่อนดีกว่าค่ะ
กระทบเต็มๆครับกระทบเต็มๆลูกจ้างเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เอาง่ายๆลูกจ้างแถวนี้นะร้านอาหารที่เปิดกันอยู่ปัจจุบันเนี้ย เรื่องของค่าครองชีพที่จ่ายรายวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมบางร้านเนี่ยไม่ไม่มีไม่ไม่ได้จ่ายค่าแรงนะฮะ แต่ให้อยู่มาช่วยกัน มีที่นอนมีที่กิน บางร้านเป็นแบบนี้แล้ว นะครับเรื่องเรื่องจะมีค่าตัวเท่านู้นเท่านี้ตอนนี้มันไม่ได้คุยกัน
ส่วนลูกจ้างคนนี้เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะ บอกว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้รายได้ของเขาเนี่ยหายไปที่ร้านที่เขาทำเนี่ยค่ะไม่ได้เปิดให้บริการใช่ไหมคะเจ้าของร้านเนี่ยก็เอาไปฝากทำงานกับเพื่อนที่เป็นร้านอาหารร้านอื่นค่ะ
รายได้ตอนที่ทำงานก็โอเคอยู่ค่ะ แต่ช่วงนี้มาช่วงนี้เจอโควิดก็แย่เหมือนกันค่ะ แย่ยังไงก็คือเหมือนว่าไม่ได้ทำงานเต็มร้อยแบบค่ารายจ่ายก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน
ผู้ประกอบการบางคนเขาบอกนะคะว่ามีร้านอาหารในย่านนี้เนี่ยค่ะต้องปิดชั่วคราวไปแล้วประมาณ สามถึงสี่ ร้าน แต่ละร้านก็มีแรงงานหลายคนนะคะตั้งแต่พนักงานรวมไปถึงนักร้องด้วยส่วนใหญ่ร้านเขาเปิดกลางคืนค่ะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดในรอบแรกโอ้โหยังไม่ฟื้นนะคะและแม้บางส่วนจะปรับตัวขายแบบซื้อกลับบ้านหรือว่าขายผ่านทางแอปพลิเคชัน Food Delivery แต่ว่ายอดขายไม่ได้มากนักแล้วก็โดนค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะหรือค่าหรือว่าค่า จี พี ที่ต้องจ่ายให้กับแอปพลิเคชันบางแอปสูงถึง สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยอยากจะให้รัฐเนี่ยค่ะมีมาตรการเยียวยาผลกระทบแต่ว่ารัฐต้องแยกประเภทให้ชัดเจนค่ะ
ให้โอกาสเขาหายใจกันอีกอะ ในการทั้งค่าเช่าทั้ง เอ่อเด็กในร้านผู้ประกอบการ รอบแรกมาโควิดรอบแรกมาก็ ล้มทั้งยืนกันไปแล้วเปิดมาก็ไม่ใช่ว่าจะจะดีนะคะมาเจอรอบสองเนี่ยก็ หนักเลยตอนนี้บอกไว้เลยนะคะไม่รู้จะไปทางไหน
การว่างงานเกิดขึ้นแล้วนะคะสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ เขาประเมินว่าการระบาดของโควิดรอบใหม่เนี่ยค่ะส่งผลให้ปัญหาการว่างงานเพิ่มขึ้นเนื่องจากการระบาดขยายไปในหลายจังหวัดซึ่งกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักๆก็คือภาคบริการเนี่ยค่ะมีการประเมินกันนะคะว่าการระบาดของโควิดรอบนี้จะทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านคนซึ่งมีทั้งผู้ว่างงานและก็ผู้ที่มีงานแต่ว่ารายได้ลดลงโดยจำนวนผู้ว่างงานจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามค่ะ
ปลายปีที่แล้วเนี่ยเราอยู่ประมาณ เจ็ดแสนแปด เจ็ดแสนเก้า อันนี้คือการว่างงานโดยเปิดเผยของ สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะเที่ยวนี้น่าจะขึ้นไปอีกจุดห้าหรืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือตัวเลขที่ว่างงานโดยเปิดเผยน่าจะขึ้นไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ถ้า สามเปอร์เซ็นต์ มันก็ตกประมาณล้านคน
คนที่ทำงานอยู่ได้รับผลกระทบนะคะต้องว่างงานบางส่วนและถ้ารวมกับนักศึกษาจบใหม่ปีนี้อีกกว่า สามแสน คนก็บอกว่าอาจจะส่งผลให้อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นอีกนะคะทาง ที ดี อาร์ ไอ เขาก็เสนอให้รัฐบาลค่ะมีมาตรการด้านสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ประคองการจ้างงานจ่ายเงินเยียวยาระยะสั้นนะคะ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางขยายโครงการคนละครึ่งออกไปต่อเนื่องไปจนถึงกลางปีค่ะช่วยเหลือแบ่งปันกลุ่มเปราะบางเป็นต้น อันนี้ค่ะเป็นตัวเลขของคนที่ไปขอรับประโยชน์ทดแทนนะคะเป็นข้อมูลจากกระทรวงแรงงานค่ะเดือนพฤศจิกายนพบว่ามีผู้ขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานในระบบประกันสังคมกว่า สี่แสน คนนะคะเพิ่มขึ้นมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการว่างงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติล่าสุดอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขยายตัวเพิ่มขึ้นที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆตัวเลขนี้ประเทศไทยไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะว่างงานของไทยเนี่ยค่ะตามที่เราเคยรายงานไปค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้น ตัวเลขนี้ถือว่าเป็นตัวเลขใหม่แล้วก็ชัดเจนนะคะว่าโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบให้เกิดการว่างงานมากขึ้นแล้วก็เด็กจบใหม่เนี่ยค่ะปีละเป็นแสนๆคนเนี่ยค่ะอาจจะต้องหางานได้ยากขึ้นด้วยนะคะ
อืม ครับคือสังเกตได้จากที่บางทีโรงแรมใหญ่ๆร้านอาหารใหญ่ๆภัตตาคารใหญ่ๆแบบนี้ผลกระทบเขาหนักมากฮะ
ค่ะ ใช่
ถึงขั้นต้องมีการปิดตัวหรือว่ามีการให้แบบว่าขายออกไปทอดตลาด
อืม
แล้วรอบแรกจำได้อย่างภัตตาคารที่ว่าไปแถว ย่านที่ว่ามีคนจีนเยอะๆไชน่าทาวน์ของเมืองไทยเราฮะ
ค่ะ
ผมปรากฏว่าภัตตาคารเนี่ยสองแห่งนะ ต้องแบบหยุดไปเลยหนึ่งแห่ง
อืม
แล้วเหลือหนึ่งแห่งนี่คือว่าเขาให้บรรดาลูกน้องของเขาลูกลูกจ้างส่วนใหญ่แล้วเป็นแรงงานข้ามชาติเช่นลาว
ค่ะค่ะ
เวลาพอมีปัญหาปุ๊บเขาเดินทางออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะไม่ให้มีการเคลื่อนย้าย
อืม ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการแห่งคือว่าลดจำนวนคนจริงๆนะ
อืม
แล้วก็ให้แบบนี้ฮะ ข้าวมีฟรีแต่กลับซื้อมาแบบนี้
ค่ะก็ต้องใช้เงินอยู่ดีนะ
กับข้าว
ค่ะเห็นชัดเจนเลยในกลุ่มจังหวัดสีแดงเข้ม
อืม
ใช่
ครับ
ก็คือที่ใช้มาตรการควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดเนี่ยนะคะวันแรกเลยที่ให้ไปทำหนังสือขออนุญาตเดินทางออกนอกจังหวัด
ค่ะ อืม
อืม
คือผู้คนเขาบอกว่าไปขอหนังสือเพราะเขาอยู่ไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้กิจการต่างๆในพื้นที่เนี่ยค่ะคือมันหยุดชะงักปิดกิจการกันไปตกงานแบบฉับพลันเลยก็เลยอยากจะเดินทางออกไปคือปกติถ้าได้รับผลกระทบจะวนอยู่ในระแวกนั้น
ค่ะ
อืม
คือย้ายอำเภอข้ามอำเภอข้ามจังหวัดจากชลบุรีก็มาหางานที่ระยองได้ตอนนี้คือทำไม่ได้นะคะมันช็อตไปหมดเลยอยากจะเดินทางออกนอกพื้นที่เลยเพื่อมาหาโอกาสอื่นๆมากกว่า
ค่ะ
เออ
อืมค่ะ
นี่ยิ่งพูดถึงการท่องเที่ยวอีกนะฮะ คือการท่องเที่ยวครับก็นี่ฮะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ผุดไอเดียกักตัวชาวต่างชาติครับที่ว่าเข้ามาท่องเที่ยวในระยะยาวครับคือว่าให้สามารถออกนอกห้องได้นะครับแต่ว่าต้องให้ฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยพิจารณาก่อนเช่นตีกอล์ฟ
อืม อืม
หรือว่าออกนอกห้องโรงแรมได้แบบนี้
เหมือนเป็นเรื่องของการจูงใจให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยในรูปแบบแบบ
อืม
เอส ที วี ที่เราเคยรายงานกันไปก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมอาจจะแผ่วๆนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้โควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วก็เรื่องอื่นๆทำให้คุณผู้ชมหันไปสนใจมากขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยยังรับนักท่องเที่ยว เอส ที วี อยู่นะคะเป็นการช่วยเหลือด้านการท่องเที่ยวค่ะซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะจะเสนอต่อนายกรัฐมนตรีโดยตรงทั้งมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็มาตรการช่วยเหลือทางด้านการเงินรวมไปถึงมาตรการด้านภาษีด้วยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเขาไปหารือกันกับตัวแทนสมาคมผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวค่ะเตรียมข้อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวจะเสนอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาวันนี้นะคะให้การช่วยเหลือธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยกองทุนช่วยเหลือผู้ประกอบการและการขอยืดชำระภาษีปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม รวมไปถึงค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะในช่วงที่ไม่มีลูกค้ามาพักค่ะส่วนโครงการวีซ่าพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวพำนักระยะยาวหรือว่า เอส ที วี อย่างที่เราคุยกันทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเขาบอกว่าเตรียมหารือกับฝ่ายกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็จะเสนอให้สบคแนวคิด Area Quarantine ซึ่งมีหลักการในการใช้พื้นที่ในโรงแรมรีสอร์ทเป็น Quarantine แล้วก็กักตัวในห้องพัก สิบสี่ วัน หรือถ้าจะบอกว่าไปตีกอล์ฟได้เขาก็ใช้คำว่า Golf Quarantine นะคะสามารถไปตีกอล์ฟได้แล้วก็จะได้ผ่อนคลายได้ถ้าตรวจไม่พบโควิด สิบเก้า ในการตรวจรอบแรกเชื่อว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะให้ความสนใจมาเที่ยวไทยมากขึ้นจากปีที่แล้วนะคะนักท่องเที่ยว เอส ที วี ไม่มีผู้ติดเชื้อแต่ว่ามีมาเที่ยวประเทศไทยเพียงพันกว่าคนเท่านั้นค่ะ
เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นการสื่อว่าคุณสามารถมา ควอรันทีนในบริเวณที่เป็นที่พักที่พักในที่นี้คำว่า hotel quarantine อาจจะรวมถึงรีสอร์ทหรืออะไรด้วยนะครับเพราะถือว่าเป็นที่พักที่มีหลายๆห้องพักนะฮะแต่ต้องมีรั้วรอบขอบชิดและมีบริเวณที่ นักท่องเที่ยวสามารถออกมา ออกกำลังกายได้หรือพักผ่อนอิริยาบถคือทำอะไรก็ได้ภายในบริเวณแต่ต้องมีรั้วรอบขอบชิดแต่สิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นทั้งปวงก็ต้องผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุข ทางสบคผ่านกระทรวงมหาดไทยทั้งหมด
ทางสมาคมโรงแรมไทยบอกนะคะว่าธุรกิจโรงแรมตอนนี้ได้รับผลกระทบมากนะคะแม้ไม่มีคำสั่งปิดแต่ว่าหลายแห่งบอกว่าปิดเองดีกว่าเพราะว่าไม่มีลูกค้าโดยเฉพาะในจังหวัดท่องเที่ยวหลักๆเมื่อเจอปัญหาซ้ำๆก็มีแนวโน้มอยู่ไม่ได้นะคะก็อยากจะขอให้รัฐช่วยเหลือในการจ้างงานสองรูปแบบค่ะ
หนึ่งนะคะประกันสังคมเนี่ยถ้าสมมุติว่าให้ ให้โรงแรมที่ปิดตัวเองลงด้วยเหตุสุดวิสัยจริงๆเนี่ยให้พนักงานเนี่ยมีได้รับสิทธิประโยชน์ในเรื่องของเงินประกันสังคม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลอดระยะเวลาที่ปิดเนี่ยก็จะดีมากๆนะคะจะช่วยผู้ประกอบการได้เพราะเราปิดแต่เราต้องมีมีค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินจะไม่เหลือแล้วนะคะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่เราได้นำเสนอไปสักพักหนึ่งแล้วคือโครงการโคเพค่ะซึ่งเป็นเป็นเงินที่จะช่วยจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานโรงแรม เจ็ดพันห้าร้อย บาทคือครึ่งหนึ่งแล้วโรงแรมจ่ายครึ่งหนึ่งด้วยข้อแม้ที่โรงแรมเนี่ยจะรักษาการจ้างงานจะรักษาการจ้างพนักงานเหล่านั้นที่รับสิทธิ์เหล่านั้นนะคะ
ส่วนโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะล่าสุดทททนะคะเขาบอกว่า วันนี้จะมีการเสนอครม.ค่ะให้ผู้ที่ใช้สิทธิ์ติดต่อโรงแรมโดยตรงโดยมีเงื่อนไขนะคะการจองที่เลื่อนได้ก็คือจองตั้งแต่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปแล้วก็เลื่อนได้ไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งต้องคงระยะเวลาเข้าพักแล้วก็ราคาตามเดิม เว้นแต่เลื่อนไปช่วง low season ที่ราคาห้องพักลดลง ซึ่งโรงแรมจะพิจารณาการชดเชยค่ะ จริงๆวันนี้ครม.น่าจะมีหลายประเด็นที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ เรื่องของการช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่กระทรวงการคลังบอกว่าอาจจะมีการเสนอชุดมาตรการไปรวมไปถึงภาคการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการส่งข้อเสนอให้กับนายกรัฐมนตรีพิจารณา ภาคเอกชนบอกว่าขอพักหนี้สักหนึ่งปีเป็นไปได้หรือไม่เดี๋ยวต้องติดตามค่ะ
อืม ครับเราลุ้นกันวันนี้เนาะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะขอบคุณมากนะครับคุณสิริมาครับ
ค่ะ